สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแซ่บทูเดย์นะคะวันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพลมิ้วเขมสอนค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็ อากาศร้อนนี่ร้อนไหม
ร้อนค่ะ
แต่มีเรื่องอื่นร้อนกว่า
การเมืองร้อนๆค่ะ
ร้อนฉ่าใช่อย่างนี้เลย
ก็เป็นประเด็นร้อนนะคะก็เป็นข่าวใหญ่ที่คุณผู้ชมก็ติดตามกันได้ในรายการต่อไปนะคะ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง
เพราะรายการเราก็จะแบบสบายๆนิดนึงคุณผู้ชมอยากให้ปรับอารมณ์เพราะว่าเข้มข้นกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้จนถึงวินาทีนี้ยังคุยกันเรื่องการเมืองไม่หยุดเลย
เออ ครับ เนาะ ก็มาพักหน่อยในรายการของเรา
เปลี่ยนอารมณ์
แต่ก็ไม่ใช่ว่าข่าวของเราจะเบานะฮะ
โอ้โหไม่เบาเพราะข่าวแรกก็เหตุการณ์ไฟไหม้เลยอ่ะเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งนะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะคือเบื้องต้นเนี่ยคาดว่า
<laughs> ครับ
จุดต้นเพลิงคือรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าคาดว่านะ
อีกแล้วเหรอต้องใช้คำนี้นะถ้าหากว่าเป็นไปตามนั้นนะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ แล้วมันก็ลามไปที่รถแล้วมันก็ลามไปที่บ้านแล้วบ้านก็เป็นลักษณะของทาวน์โฮมที่ปลูกติดติดติดกันอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ครับ
บ้านหลังที่เกิดไฟไหม้ที่เป็นบ้านหลังหลักเนี่ยค่ะหน้าบ้านเนี่ยโอ้โหได้รับความเสียหายเยอะมากเจ้าของบ้านมีคนหนึ่งบาดเจ็บอีกคนหนึ่งก็รอดปลอดภัยแต่บ้านนี้เขาเลี้ยงแมว
ฮะ โอ้ยแล้วน้องเป็นไง
น้องโดนไฟคลอกตายไปหนึ่งแล้วน้องก็เจ็บหนักอีกหนึ่งค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาออกซิเจนก่อนพี่เป็ด แมสพี่แบ็คมีไหม ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น มีไหม
อืม
ความนั้นนั่นความนั้นนั่น ความนั้น นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้เราเข้าใจหัวอกคนรักสัตว์เลยอะค่ะ
โอ้ย ใจสั่นเลยอะเห็นแบบเนี้ย
แล้วดูสภาพไฟไหม้สิคะพี่ก๊อฟ
ครับ โอ้ย
เจ้าของบ้านก็ได้แต่คุยกับน้องแมวที่รักเหมือนลูกอะแม่ขอโทษนะลูกแม่ขอโทษนะลูก
อืม
ซึ่งกู้ภัยเขาก็พยายามอย่างเต็มที่นะคะในการช่วยเหลือควบคุมเพลิงอะค่ะซึ่งเขาก็ไม่ทราบว่าในบ้านหลังนี้มีสัตว์เลี้ยงหรือมีอะไร
ฮะ ครับ
ก็อาจจะไปช่วยเอาไว้ได้ไม่ทันนะคะประมาณสักเที่ยงครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสภ.บางศรีเมืองนะคะได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้นะคะบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลบางกร่างอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะเป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะคะก็อย่างที่มิ้วบอกอะค่ะว่า ด้านหน้าบ้านอะจะมีรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า
ครับ
จอดอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีรถเก๋งด้วยเห็นไหมคะรถ2 คัน
อืม
คาดว่าจะเริ่มจากรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าลามไปรถเก๋งแล้วก็ลามไปที่บ้านเจ้าของบ้านคือนายสุชาติอายุ34ปีนะคะถูกไฟลวกที่มือ2ข้างทางกู้ภัยก็ปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนแฟนสาวนะคะคุณมันชุภาเบื้องต้นไม่ได้รับบาดเจ็บแต่เธอร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ
ครับ
ไฟไหม้บ้านความเสียหายมหาศาลก็เรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่ทำให้เธอร้องไห้ไม่หยุดก็คือน้องแมว
อืม ก็คือบางคนเขาก็รักเหมือนลูกไง
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าตอนที่ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เนี่ยเธอก็เดินเข้าไปในบ้าน เป้าหมายแรกคือไปดูน้องแมวว่าน้องแมวของเธอเป็นยังไง
อืม ครับ
น้องแมวถูกไฟคลอกตายไป1นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือบาดเจ็บ
ครับ
เพื่อนบ้านบอกว่านอนเล่นอยู่บนโซฟาได้ยินเสียงดังเหมือนเสียงสะบัดผ้าเขาบอกเขาได้ยินแบบนี้มันดังพลึบพลึบจริงๆมันเป็นเสียงไฟ
เออ ครับๆอ๋อ
ที่มันลามที่มันพลึบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเห็นควันดำๆแล้วไฟก็เริ่มลุกไหม้ก็เลยรีบคว้ากระเป๋าสตางค์กุญแจบ้านไปเอารถออกมาจากบ้านไม่รู้จะทำยังไงกลัวมากโชคดีนำรถออกมาจากบ้านได้ทันก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยโดนสะเก็ดไฟนะคะแล้วก็รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายอันนี้เพื่อนบ้านนะคะ
ครับ ครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าปกติก็ไม่ค่อยจะออกจากบ้านก็จะนอนเล่นอยู่ในบ้านไม่รู้นึกยังไงออกมาหน้าบ้านก็เลยเห็นเหตุการณ์เพลิงไหม้แล้วก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เอาไว้ได้นะคะเพื่อนบ้านล่ะค่ะเป็นคนให้ข้อมูลเบื้องต้นจากการเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มอะค่ะคาดว่าจุดเริ่มต้นของไฟไหม้เกิดจากรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า
ครับ ครับ
อันนี้เพื่อนบ้านให้ข้อมูลเบื้องต้นเอาไว้ก่อนนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมีการตรวจสอบหาสาเหตุของเพลิงไหม้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลบางสีทองบอกว่า เจ้าหน้าที่เองก็คาดว่ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้านั่นแหละ
อืม
คือจุดต้นเพลิง แล้วก็ลามมาที่รถเก๋งแล้วก็ลามไปที่บ้านแล้วก็มีบ้านหลังข้างๆเขาก็เสียหายไปด้วยเล็กน้อยเนาะ
ครับ
เป็นทาวน์โฮมติดๆกันน่ะแต่บ้านต้นเพลิงคือโอ้โหหน้าบ้านคือไปหมดเลย
โอ้โฮก็มันตอนไฟมันลุกอะโอ้โฮดูสิก็ดูสภาพรถสิ
โอ้ไปหมดเลยอ่ะ เนี่ย ก็ใช้เวลาอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะเดี๋ยวให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบหาสาเหตุของเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้ที่แท้จริงนะคะ
เออ
ขอแสดงความเสียใจกับเจ้าของบ้านด้วยแน่นอนมูลค่าความเสียหายไฟไหม้ครั้งหนึ่งคือมันไปหมดเลยอะ
ใช
แล้วไห่นจะน้องแมวที่เขารักมากๆต้องจากไปด้วยอะนะคะ
อืม โอ้โฮ น่ากลัวเนาะเพราะว่าเราเคยเล่าข่าวที่เป็นรถจักรยานยนต์มันไฟลุกเนี่ยมาก่อนแล้วไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามันใช่หรือไม่เนาะต้องรอพิสูจน์เนาะ โอ้น่ากลัวมาก
ค่ะ
ระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับ ผมพาไปต่อที่จังหวัดปทุมธานีฮะ ในตลาดแห่งหนึ่งพบว่ามีแม่ค้าครับ เขาแอบใช้คำว่าแอบแหละเนาะแอบผสมสารกันบูด ลงไปในเนื้อหมู
ค่ะ
ที่เราซื้อมาบริโภค สารกันบูดแน่นอนฮะมันเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง มันน่ากลัวมากไปตามข่าวนี้ครับ นี่คุณผู้ชมฮะอันนี้คือสภาพของหมูที่เขาเจอนะมีทั้งเป็นชิ้นมีทั้งเป็นหมูสับเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้คือของกลางนะครับที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นเนื้อหมูผสมสารกันบูดหรือไม่ ซึ่งทางปศุสัตว์ของจังหวัดปทุมธานีครับพร้อมทั้งหน่วยงานเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาว่ามีแผงขายหมูในตลาดแห่งหนึ่งที่แถวแถวอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเนี่ยแอบผสมสารกันบูดลงไปในเนื้อหมูพอลงไปตรวจสอบพื้นที่ครับไปพบนะครับผู้ชมฮะเขาไปพบอุปกรณ์ใส่สารกันบูดและวัตถุที่ผสมลงในเนื้อหมูอยู่จริง
อืม
ก็เลยมีการเข้าจับกลุ่มฮะแล้วก็ยึดของกลางนะครับ เนื้อหมูจำนวน 1,400 กิโลกรัม
โอ้โฮ
ถ้าใส่ทั้งหมดนะมิว มันกระจายไปกี่ครอบครัว
อืม ค่ะ
มันเยอะมากครับผู้ชมฮะนะฮะแล้วก็ ที่สำคัญครับที่ร้านนี้นะฮะเขาบอกว่าไอ้ตัว QR code ที่ให้จ่ายเงินนะครับ เป็นชื่อบัญชีของลูกจ้างซึ่งเป็นสัญชาติเมียนมา
อ้าว
ยิ่งน่าสงสัยไหม
ค่ะ
พิรุธแบบแปลกแปลกเหลือเกินเบื้องต้นครับก็เลยมีการแจ้งข้อหานะครับกับเจ้าของร้านนะครับในกรณีที่ใส่สารกันเสียลงในเนื้อหมูเท่านั้นไม่พอฮะยังมีการไปตรวจพบอีก3ร้าน ที่ทำแบบนี้เหมือนกัน
อืม
ก็ยึดของกลางนะฮะมาได้ 2,000 กิโลกรัม จำนวนของเนื้อหมูนี่แหละนะครับทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาฮะใส่สารกันเสียลงในเนื้อหมูแล้วก็เคลื่อนย้ายซากสัตว์นะครับฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดปทุมธานีเรื่องผ่านการเข้าออกของการระวังโรคระบาด ปกติแล้วเขาจะไม่ใส่กันนะฮะเพราะว่าอันตรายมากๆไอสารกันบูดเนี่ยนะครับแล้วก็มันมีหลายประเภทด้วยอาการหน่อยอาการถ้าหากว่าคุณทานเข้าไปจะเป็นยังไงมันจะมีอาการท้องเสียครับคลื่นไส้
ค่ะ
อาเจียนเวียนศีรษะและมีโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเวลาซื้อมาเนี่ยก็ให้ซื้อจากร้านที่ไว้ใจได้
อืม
ล้างให้สะอาดทุกครั้งและปรุงให้สุกก่อน
ค่ะ โอ้โฮ พ่อค้าแม่ค้าอย่าทำแบบนี้เลยเนาะ
เนาะ
เห็นใจผู้บริโภคกันหน่อย
ใช่
เพราะว่าเรื่องของสุขภาพอะกินไปแล้วก่อให้เกิดมะเร็งแบบเนี้ย เอาจริงๆนะมุมบาปกรรมนะ บาปกรรมจริงๆนะทำให้คน
บาปกรรมมันมีอยู่จริง
ทำให้คนเจ็บไข้ได้ป่วยอะ
เขาบอกเวลาซื้อเนี่ยนะสีซีดมากไปก็ไม่ดีนะ สีสดไปก็ไม่ดีด้วย
อืม อ๋อให้สังเกตสีของเนื้อหมูใช่ไหมคะ
โอ้ให้มันดูแบบว่าชมพูชมพูหน่อยประมาณเนี้ยแต่เอาจริงอะ
อืม
คนที่เลือกไม่เป็นอะ ก็เลือกไม่เป็นอยู่ดีอะ ถูกป่ะ
<chuckles> จริง ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะอันนี้มันเข้มไปหรือยังหรือมันซีดหรือมันยังไง
จริง ผมเป็นคนหนึ่งผมเลือกไม่เป็นนะ
อืม
ขนาดไปซื้อผลไม้ผมยังให้พ่อค้าเขาเลือกให้เลย
เออๆนะคะ อา ก็อย่าเอาเปรียบผู้บริโภค
อย่าเห็นแก่ตัว
อืม ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของการแพ้อาหารค่ะ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะเพราะว่ามันรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยคุณผู้ชมท่านไหนแพ้อาหารบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีวิธีการตรวจเนาะ
อืม ฮะ
ว่าเราแพ้อะไรบ้างตรวจไว้เบื้องต้นก็ดีเราจะได้หลีกเลี่ยงเพราะบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าตัวเองแพ้อะไร
ครับ ก็ดี
บางคนแพ้นมแพ้ถั่ว
คืออาการแพ้มันมีหลายระดับ
ใช่
บางทีเนี่ยหน้าบวมนี่คือแพ้แล้วนะแต่เราก็ไม่รู้เราเข้าใจว่าไปทานเกลือผงชูรสอะไรเยอะแต่จริงๆคุณอาจจะแพ้อะไรก็ได้
ใช่ ค่ะ บางทีกินแล้วรู้สึกคันๆ
เออ
อันนี้ก็คืออาการแพ้แต่บางคนอาจจะแค่คันเล็กน้อยก็ปล่อยผ่านไป
เนี่ย ใช่
โดยเฉพาะอาหารทะเลคนแพ้เยอะเหมือนกันนะพี่ก๊อฟคนนี้ค่ะเขาแพ้กุ้ง
ครับ อืม
เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เป็นอุทาหรณ์เขาเกริ่นก่อนเลยว่าการโพสต์เรื่องนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปโอ้โหตำหนิร้านอาหารแบบเอาเป็นเอาตายให้ทัวร์ไปลงร้านอาหารนะ
ฮะ
แต่เขาเป็นการตั้งอุทาหรณ์เอาไว้ว่าผู้ประกอบการร้านอาหารก็ควรตระหนักถึงเรื่องนี้ แม้กระทั่งพนักงานเสิร์ฟเอง
ครับ
ก็ควรจะตระหนักถึงเรื่องนี้เพราะตัวเขาเองเกือบตาย
อืม โอ้
เขาบอกแล้วว่าเขาแพ้กุ้งนะอันไหนที่มีกุ้งให้บอกนะเขากินไม่ได้ปรากฏว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งคือชื่อเมนูอ่ะมันไม่ได้มีคำว่ากุ้ง
อือฮึ
แต่พอกินเข้าไปเริ่มมีอาการแพ้เลย
เอาเมนูอะไร
มีส่วนผสมของกุ้ง หมึกผัดหมึกดำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันต้องใส่กะปิ
ถูก แล้วกะปิคือกุ้ง
เคย เคยก็คือกุ้ง
ใช่
อ้าว
โอ้โหเขาแพ้หนักมากมาดูเรื่องราวของคนนี้กันหน่อยค่ะ นี่ค่ะ
โอ๊ย
หมึกผัดน้ำดำ
ครับ
ชื่อเมนูมันไม่มีคำว่ากุ้งหรอกแล้วมันก็ไม่ได้มีตัวกุ้งอะไรให้เห็นหรอก
เออ ฮะ
แต่มีส่วนผสมของกะปิเคยซึ่ง ก็ใช้กุ้งไปบดใช่ไหมคะนี่ค่ะเขาเลยบอกว่าเอาจริงไม่ได้โกรธที่ร้านนะแต่อยากจะให้ระวังเรื่องของเรื่องก็คือผู้ที่โพสต์ท่านเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนแพ้อาหารทะเล
ใช่ ครับ
แล้วก็เพิ่งแพ้จนเข้าโรงพยาบาลมาแล้วอะ
โอ๊ย
พอออกจากโรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอบอกว่า พกเลยยาอะดรีนาลีนเผื่อเอาไว้
โอ้โฮอย่างงั้นเลยเหรอ
ถ้าแพ้หนักๆฉีดเข้าหน้าขาเลยนะแล้วก็พกใบรับรองแพทย์อะไรเอาไว้ด้วย
อุ๊ย
จะได้ติดตัวเอาไว้ตลอดเวลาเกิดอาการกำเริบอย่างเงี้ยคนที่อยู่ใกล้ตัวจะได้รู้
อุ๊ย เขา แสดงเขาแพ้เยอะนะให้พกติดตัวอะ
แพ้หนักมาก ทีนี้ญาตินัดกินข้าวพี่ก๊อฟ
ฮะ
เขาก็สั่งอาหาร คือจริงๆแล้วในเมนูอะ อาหารเมนูไหนมีกุ้งเขาก็จะมีรูปกำกับเอาไว้
ครับ
ใช่ไหมคะว่าอะเมนูนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างเผื่อคนแพ้ใช่ไหมคะ
ครับ
คนนี้เขาก็บอกที่ร้านแล้วว่า แพ้กุ้งนะแล้วบอกทุกคนญาติพี่น้องที่ไปกินด้วยกันบนโต๊ะบอกผมแพ้กุ้งนะ
โอ้โฮ
แพ้หนักจริงๆนะ
ฮะ
แพ้แบบตายได้นะอะดูเมนูนิดนึงเขามีรูปใช่ไหมคะว่าเมนูไหนมีอะไรผสมบ้างไอ้รูปข้างใต้อะใช่ปะ
มีไหมมีไหม
มีไหม
มีไหม เดี๋ยวนะทีมงานก็ตาไม่ดีพิธีกรก็ตาไม่ดีฮะ
พี่ก๊อฟเดินไปดูให้หน่อย ไอ้ตรงข้างใต้ของเมนูพี่ก๊อฟมันมีรูปอะไรปะ
ไม่มีอ่ะมิว ไม่มีมีแต่รูปเป็นพริก
อ๋อว่าเผ็ดขนาดไหน
ความเผ็ด ความเผ็ด
แต่เขาบอกว่าอย่างร้านเนี้ยถ้าเกิดเป็นกุ้งอ่ะก็จะบอกไปเลยว่ามีรูปกุ้งว่าเป็นกุ้ง
เออ
ทีนี้ถามว่าเขาสั่งอะไรบ้าง
ฮะ
สั่งกระพงสามรสเป็นปลา
อ่ะ
หมึกผัดน้ำดำอันนี้คือต้นเรื่อง
เออ
เผือกทอด
ฮะ
ขนมครกปู ผัดถั่วแขกอ่ะอาหารมาวางบนโต๊ะ
อืม
สักพักหนึ่งพนักงานเสิร์ฟรีบวิ่งมาบอกว่า ผัดถั่วแขกมีกุ้งนะ
อา
อ่ะ เขาก็โอเค
ครับ
ไม่กิน ปรากฏว่ามากินเมนูนี้ หมึกน้ำดำเข้าปากปุ๊บอาการมันมาเลยค่ะ จนถึงขั้นต้องหันไปถามน้องพนักงานเสิร์ฟว่า หมึกผัดน้ำดำอ่ะมีกุ้งหรือเปล่าระหว่างที่ถามมือสั่นแล้ว
อุ๊ย
ตัวสั่นแล้วเริ่มมีอาการแล้ว น้องพนักงานหันมาบอกว่า มีกะปิค่ะ
โอ๊ย
เท่านั้นแหละชุลมุนเลยอาการกำเริบเลยโชคดีที่ญาติที่ไปกินข้าวด้วยกันนะคะมีคนเป็นหมอก็เลยรีบช่วยวิ่งไปเอายาฉีดเอาเข็มเอาอะดรีนาลีนมาปัก
ฮะ โอ้โฮ
ที่กล้ามเนื้อ แล้วเขาต้องใส่ Apple Watch ดูชีพจรดูการเต้นของหัวใจ เขาบอกว่าหัวใจมันเต้นเร็วเต้นเร็วเต้นเร็วความรู้สึกของเขาคือเหมือนหัวใจมันจะหลุดออกมา เขาแพ้หนักมากๆเขาก็เลยนึกในใจว่า
อุ๊ย
เอาแล้วไงเซ็งเลย
อืมๆ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลแท้ๆอาการเพิ่งดีขึ้นน่ะ
คือระวังตัวแล้วด้วยนะ
อุตส่าห์ระวังตัวพกใบรับรองแพทย์พกอะดรีนาลีนเอาไว้บอกญาติทุกคนบอกที่ร้านบอกทุกอย่างว่า
เออ อืม
แพ้กุ้งนะ
โอ้โฮ
แพ้หนักนะ แต่กลายเป็นเนี่ย ก็ไม่รู้จะโทษใครยังไงดี
อืมจริง
ไม่รู้จะโทษใครยังไงดีสุดท้ายกินข้าวเสร็จแทนที่จะได้กลับไปนอนเข้าห้องฉุกเฉินอีกรอบนะคะแล้วก็ไปฉีดยาแก้แพ้นะคะ ก็ ทุกอย่างมันก็จบลงด้วยการที่เขาอยากจะฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าถ้าแพ้อาหารอะไรเนี่ย คนแพ้เองก็ต้องเตรียมความพร้อมเรื่องของหยูกยา
อืม
บอกคนใกล้ชิดเอาไว้หรือร้านอาหารเองก็ต้อง ตระหนักเนอะหรือยังไงดีเพราะเอาจริงเมนูบางร้านน่ะไอ้ข้างใต้ชื่ออาหารน่ะนอกจากจะมีเขียนว่าพริกกี่เม็ดน่ะ
อืม
เขาจะบอกเนาะว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างเผื่อใครแพ้
คืออย่างงี้ด้วยความเคารพนะครับคือต้องยอมรับว่ายังมีอีกหลายๆคน
อืม
ไม่รู้ว่ากะปิ มันทำมาจากเคยก็คือกุ้ง
ใช่
ยังมีหลายๆคนไม่รู้
ใช่เพราะอย่างน้องพนักงานเสิร์ฟอ่ะแกก็คงไม่รู้
อืม นี่แหละ
ผู้เสียหายท่านนี้ที่มีอาการแพ้ ก็ถามว่าเมนูนี้มันมีกุ้งหรือเปล่าเขาหันมาตอบด้วยความไม่รู้
เห็นไหมล่ะ
คือเหมือนเขาพยายามจะบอกว่าไม่มีกุ้งแต่มีกะปิ ก็น่ะ ทีนี้ค่ะผู้เสียหายก็บอกว่าได้มีการพูดคุยกับทางร้านอาหารนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ฮะ ครับ โอ้
แนะนำกันสักหน่อยดีกว่า ถ้าคุณมีอาการแพ้อาหารนะคะให้พกบัตรแจ้งเตือนว่าคุณแพ้อะไร แจ้งพนักงานทุกครั้งถึงแม้ว่าร้านอาหารร้านนั้นเราจะเคยไปแล้วก็ตาม
ครับ
ไปซ้ำก็ต้องแจ้ง
อืม
ไปอีกกี่ครั้งก็ต้องแจ้งทุกครั้งนะคะ
ถูกต้องมันอาจจะเปลี่ยนพนักงานไงู
ถ กถ้าแพ้รุนแรงบอกเพื่อนร่วมโต๊ะเอาไว้ด้วยเพื่อนร่วมโต๊ะก็ช่วยหน่อยให้สังเกตอาการ
ครับ
ถ้าเพื่อนเราเริ่มมีอาการหายใจลำบากให้รีบพาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
อืม
ส่วนร้านอาหารเองควรทำยังไง เมื่อลูกค้าแจ้งว่าแพ้อะไรให้จดให้ชัดเจนนะคะและเช็ควัตถุดิบ ทุกอย่างในจาน ไม่ใช่แค่หลักๆอะสมมติแพ้กุ้งอะไม่มีตัวกุ้งก็จบอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
น้ำจิ้มล่ะมันมีส่วนผสมอะไรไหม
นั่นไง
น้ำซุปล่ะเครื่องเคียงล่ะนี่
นั่นไง
หรือวัตถุดิบที่เป็นสิ่งแปรรูป อย่างกรณีนี้กะปิคุณก็ต้องรู้ว่ากะปิมีส่วนผสมของอะไรบ้าง
อืม
แม้กระทั่งซอสผงปรุงรส บางทีมีส่วนผสมที่ลูกค้าแพ้
ใช่
ก็ต้องรู้เอาไว้นะคะ
อืม
ก็เนี่ยแหละค่ะมันเป็นเรื่องใกล้ตัว ที่ต้องตระหนักจริงๆ
มันเป็นสิ่งที่ทุกร้านค้าที่ขายอาหารควรจะระวัง เป็นพิเศษเนาะ
ค่ะ
เนี่ยอย่างที่มิวพูดเมื่อสักครู่อะเอาง่ายๆน้ำซุปอะถ้าหากว่าเป็นคนแพ้ปลาหมึกนะ
ค่ะ
บางร้านน้ำซุปเขาใส่ปลาหมึกนะ
อา
เออให้มันหวานอะไรอย่างเงี้ยให้มันหอมอะ
อ๋อเออเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ
มันมี
อื
โอ้น่ากลัวน่ากลัวจริงๆผมไปเตือนภัยต่อนะครับอันนี้สำหรับผู้ปกครองแล้วก็คุณครูนะฮะ
มๆ ค่ะ
มันมีของเล่นชนิดหนึ่งตอนนี้มันใช้ชื่อว่ากุชชี่
ค่ะ
เคยได้ยินไหม
เคยเห็นเขาแชร์กันในโลกออนไลน์
มันอันตรายจังเลยอ่ะไม่รู้ทำไมถึงแบบ หลุดรอดออกมาให้เด็กๆไปซื้อเพื่อเอามาเล่นได้นะฮะกุชชี่มันคือเหมือนมันเป็นเหมือนตัวตุ๊กตาคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เขาให้เอา
อืม
เป็นเข็มอะครับ ฉีดเข้าไปในตัวเนี้ย พอฉีดเสร็จปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นเม็ดปูดๆขึ้นมา
อืม
คล้ายๆสิว
อืม
จากนั้นวิธีการเล่นคือให้เอามือเอานิ้วไปบีบอะครับ ให้มันเอาออกมา เฮ้ย เอาออกมาขายได้ยังไงผมแบบ
อืม
ดูภาพก่อนไหมทีมงานเพย์ภาพมาจะได้เข้าใจไอ้กุชชี่นี้ไหนดูคุณผู้ชมดูสิ เนี่ยฮะ เอามาขายให้เด็กๆเล่นนะครับแล้วส่วนใหญ่จะขายหน้าโรงเรียน มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะ เอ้ย อ่ะเอามาเตือนภัยกันนะครับ ทางเพจที่ชื่อว่า Drama Addict นะครับเขาก็มาโพสต์แล้วก็มีข้อความบอกว่า คุณแม่ท่านหนึ่งฝากเตือนภัยมาฝากคุณครูระวังกันด้วยอันเนี้ยเขาเจอลูกๆซื้อไปเล่น ของมาขายอยู่ที่หน้าโรงเรียน มันคือไซลิงกับเข็มฉีดยา พอฉีดเข้าไป ไอตัวตุ๊กตาเนี่ยมันจะพองขึ้นมาเป็นตุ่มๆมานะขายอยู่หลังโรงเรียนกลัวว่าเด็กๆเอาไปเล่นแล้วใช้งานผิดประเภท
อืม
นี่ประโยคนี้นะที่สำคัญของแบบนี้ไม่ควรเอามาให้เด็กเล่น หลังจากที่โพสต์ไปเนี่ยนะครับโอ้โหคอมเมนต์กันเต็มไปหมดเลยนะครับ คนที่แจ้งมาเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยเรียนอยู่ที่ชั้นป.3 ลูกก็ซื้อมาเล่นที่บ้าน พอฉี่เสร็จมันก็จะเป็นเม็ดเป็นตุ่มพองขึ้นมา บริเวณที่ซื้อมาอยู่ที่จังหวัดระนอง ตอนนี้ทางสาธารณสุขของจังหวัดลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ฮะ จากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะท่านก็คอมเมนต์แบบนี้ครับ
นี่เนี่ยจิ้มเข้าไป
นี่คุณผู้ชมดูภาพนี่ดูนะตอนฉีดเห็นไหม เนี่ยฮะ คือเด็กๆอ่ะมันก็คงเห็นแล้วแบบมันก็แปลกดีไงใช่ไหม
เออ
แต่มันโอ้โหมันไม่โทษนะด้วยความเคารพนะฮะ
มันคือ
มันไม่ควรจะมีหลุดเข้ามาขายในประเทศไทยด้วยซ้ำ
จริง
ถ้าหากคิดว่าควบคุมไม่ได้แบบนี้เนี่ยฮะ
แล้วให้เด็กเล่นกับเข็มฉีดยาเนี่ยนะ
ดูสิ หลุดรอดได้ยังไงอ่ะ อาจารย์เจตบอกว่าอย่างนี้ฮะของเล่นแบบนี้มันมีอยู่จริงๆลูกสาวผมเคยซื้อ เคยได้มาด้วยไม่ใช่ซื้อขออภัยเคยได้มาด้วย อาจารย์เจตบอกว่าได้มาแบบไหนรู้ไหมได้มาจากงานชิงโชคปีใหม่
โอ้
ลูกสาวได้มาพอเห็นเท่านั้นแหละแกตกใจฮะ บอกลูกสาวว่าห้ามเล่นเด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นของมีคมเข็มมันเป็นโลหะ ถ้าหากว่าจิ้มไปโดนนิ้วโดนตามตัวเนี่ยอันตราย อาจจะติดเชื้อโรคได้ นอกจากนั้นครับทางเพจบอกว่ามีผู้ปกครองฮะก็แจ้งมาอีกอันนี้น่ากลัวหนักไปอีกฮะ บอกว่าลูกเรียนอยู่ชั้นโรงเรียนอนุบาล
โอ้
แล้วเห็นเพื่อน เล่น ในห้อง ก็มาเล่าให้คุณแม่ฟัง หลังจากนั้นเล่นแล้วเข็มเนี่ย จิ้มไปโดนนิ้ว
อุ๊ย
เลือดออกเลย อยากจะฝากหน่วยงานตำรวจและอย.ไปดูให้หน่อย พิกัดการขายอยู่แถวแถวท่าน้ำนนท์ ใกล้ๆธนาคารสีชมพู
อืม
นะฮะ น่ากลัวกว่านั้นคือ ของเล่นชนิดนี้คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ตามที่เขาบอกมานะ มันมีการรีวิว การเล่นให้เห็นในแอป ต่อ ชื่อดัง
อืม
แล้วเด็กก็เข้าไปดู
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นที่นิยม
ค่ะ
อยากจะเล่นบ้าง
ค่ะ
โอ้โห
อันตรายมากจริงค่ะ
รีวิวการเล่นนี่คือมันหมายความว่า หวังในการขายนะฮะหวังในการค้าถูกไหม
อืม
โอ้โห
แล้ว
อึ้งกับข่าวนี้
จริง แล้วบีบสิวมันสนุกเหรอคะ
นั่นน่ะสิครับ แต่เด็กๆอ่ะ
เด็กๆก็คงแบบเนาะ
นึกออกไหมอุ้ยดูสิพอเราซื้อมาพอเราจิ้มเข้าไปอุ้ยมันมีเม็ดเหลืองๆโผล่ขึ้นมาพอเราไปจิ้มปุ๊บมันแตกออกมาด้วยเป็นครีมๆออกมาเด็กก็คิดแค่นี้ไง
เออ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อฮะมันมีมาขายในประเทศไทยแล้วขายหน้าโรงเรียน
ก็ตั้งใจกลุ่มเป้าหมายคือเด็ก
ได้อย่างไร
อืม
เห็นไหมผมบอกแล้ววันนี้ข่าวเราก็ไม่เบา
<chuckles> เออเนาะๆจริงด้วยจริงด้วย ไม่ขนาดผู้ใหญ่อะพี่ก๊อฟเราเองยังไม่กล้าที่จะใช้พวกอุปกรณ์เข็มฉีดยาอะไรแบบนี้เลยเนาะไม่กล้าหยิบจับเลยด้วยซ้ำเอาจริงๆนะ
โอ้โห กลัวมากก็กลัวพลาดไปโดนมือนี่แหละ
กลัวพลาด ใช่
แล้วเด็กๆอ่ะเขาจะระวังตัวยังไงอ่ะ
เนาะเออ
แล้วเนี่ยอันเนี้ยที่บอกอ่ะที่แบบเด็กอนุบาลเลยอ่ะ โอ้โห
ฝากหน่อยก็แล้วกันนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไปดูให้สักหน่อย
ครับ
เรื่องหัวร้อนบนท้องถนนมีมาให้เห็นเป็นประจำเลยค่ะคราวนี้เนี่ยเป็นไรเดอร์หัวร้อนขี่รถจักรยานยนต์ไล่ทุบรถ
ครับ
น่าจะ เรื่องบางทีเรื่องมันเล็กๆน้อยๆอ่ะ
<laughs> เราก็พูดกันบ่อยนะเรื่องนี้เนาะ
ไม่ ไม่พอใจที่ถนนมันแคบไม่เปิดทางให้หรืออะไรแบบเนี้ย
อ่าฮะ
เรื่องนิดเดียวเองกลายเป็นบานปลายกลายเป็นหัวร้อนบนท้องถนนแบบนี้ค่ะ
คืออะไรอ่ะเขาเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเหมือนคนเมากาวอ่ะ
ไปตัวปาดหน้าไป คืออะไรอ่ะ
ทำไมเราชนอะไรเขาหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ตัวเดี๋ยวมันชนเดี๋ยวมันชน อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ปึ๊บ อ่ะกี้ตรงไปข้างหน้าเราหักซ้าย
ตัวจอดดิตัว ไปซ้ายตัว
อ่ะหักซ้ายแล้วกี้ตรงออกไปทางโน้นแล้วหักซ้าย หน้าเนี้ยนอนม่วงแล้วหักซ้ายนะ
เขาอาจจะเข้าใจอะไรผิดตัวตรงไปก่อน
อ่ะซ้ายนี้
เกิดอะไรขึ้นครับมิว
นี่ แล้วช่วงเวลาตอนกลางคืน 5 ทุ่มครึ่งอ่ะพี่ก๊อฟ
โอ้โห
มันน่ากลัวนะ17 มิถุนายนนะคะตัวผู้เสียหายบอกว่าก็ไปทำธุระกับแฟนสาวกำลังจะกลับอันนี้คือถนนเส้นด้านหลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ฮะ
ก็จะออกบ้านโนนม่วงซอยมันแคบค่ะ ไรเดอร์ขี่รถจักรยานยนต์แซงรถยนต์ที่ขับสวนมา รถยนต์คันหน้าหลบให้
ครับ
แต่รถของคุณพรเทพมันหลบไม่ได้เพราะมีรถจอดอยู่ข้างทาง
โอ้
ไรเดอร์โมโหบีบแตรใส่แล้วไล่ตาม
ฮะ อะฮะ
แค่นี้เลยพี่ก๊อฟ
จริงเหรอ
ไรเดอร์โมโหบีบแตรใส่และไล่ตาม ไม่ใช่ไล่ตามอย่างเดียวทุบกระจกรถเก๋งไปเรื่อยๆพอไปถึงหน้าร้านไรเดอร์จอดรถจักรยานยนต์ขวางหน้ารถเก๋ง
ฮะ ครับ
แล้วเดินลงมาทางคนขับรถเก๋ง เอามือทุบกระจกรถตอนแรกทุบทางฝั่งคนขับก่อนนะคะหลังจากนั้นเดินไป ข้างคนขับแฟนสาวเขานั่งอยู่ทุบด้วยค่ะ
ครับ
ทุบอีกทุบกระจกรถอีก
ฮะ
คือรถเก๋งตกใจในคลิปก็จะพูดเนาะเขาเมากาวป่าวะเขาเข้าใจอะไรผิดป่าวะ
ใช่ๆๆ
เพราะว่าตัวรถเก๋งเองก็งงว่าไปทำอะไรให้ที่จะต้องโกรธมากมายขนาดนี้อ่ะ โอ้โห จนสุดท้ายนะคะไรเดอร์ก็หนีไป ผู้เสียหายเขาแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะผู้เสียหายเขาบอกว่า อยากถามหน่อย ทำแบบนี้ทำไม เคยมีเรื่องกันมาก่อนเหรอ
อืม
โกรธเคืองอะไรกันมาก่อนเหรอ
ครับ
ไม่ได้เคยมีเรื่องมีราวอะไรกันเลยแค่ไม่หลบให้แค่นั้นน่ะนะ แล้วเขาก็มีเหตุผลนะรถมันจอดอยู่ข้างๆจะหลบไปตรงไหนล่ะ
อืม
สุดท้ายก็แจ้งความเรียบร้อยนะคะแล้วก็เนี่ยมันก็เห็นป้ายทะเบียนรถเนาะรถของไรเดอร์อ่ะ
งั้นเราก็ถามหน่อยเหมือนกันคุ้มไหมครับกับอาชีพที่จะเสียไปเนี่ย
จริงจริง
เนี่ย เดี๋ยวโดนเอาจริงอะไม่ต้องโดนรายงานอะมันเป็นข่าวเนี่ยทางองค์กรเขาเห็นปุ๊บเขาก็ต้องเรียกคุณไปคุยแล้ว
ถูกแล้วเอาจริงนะตอนที่ผู้เสียหายท่านเนี้ยไปแจ้งความอ่ะ ก็มีผู้เสียหายอีกรายหนึ่งมาแจ้งความว่า ไรเดอร์ทะเบียนเนี้ย
อ้าว
ทำร้ายร่างกาย
โอ้โฮ
เอ้า
มันคุ้มเหรอครับเสียงานเสียการเสียอาชีพเนี่ยครับมันคุ้มเหรอครับ
อะไรกัน นะคะ
โอ้ ใจเย็นๆพี่ อากาศมันก็ร้อนพอแล้วนะ
ค่ะ
เออ
โอ้ย
อย่าร้อนทุกอย่างเลย
<laughs> มีอะไรร้อนบ้างนะคะ
<chuckles>